หวาน หมูนะคะ ใส่มะเขือกับลูกชิ้นปลานะคะ อันนี้คือมะเขือนะคะ อันนี้ลูกชิ้นปลา ใบโหระพานะคะ อันนี้เราเอาหัวกะทิเอาไว้นะคะ นี่หมูแข็งนะคะ เมื่อวานไม่ได้เอาออกจากตู้เย็น ก็เลยต้องรอให้ละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอหมูละลายหมดแล้ว เราก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ เนี่ย ใส่ลูกชิ้นแล้วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอเดือดเราก็ใส่มะเขือนะคะ ไปเลย พอเดือดดีแล้วชิมรสชาติอร่อยแล้วก็ใส่มะเขือเลยนะคะ ใส่ไม่หมดนะคะมะเขือเยอะมากวันนี้ เนี่ยค่ะ มะเขือสุกแล้วก็ใส่น้ำ ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ชิมรสชาติอร่อยแล้วนะคะ ใส่โหระพาใบมะกรูดนะคะ พริกชี้ฟ้าได้เลยนะคะ หม้อเล็กไปหน่อยนะคะ เต็ม เนี่ยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ตักใส่จาน ใส่ชามทานได้เลยนะคะ ถ้าชอบขนมจีนก็ซื้อขนมจีนมาใส่ได้นะคะ มาทานกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ